สวัสดีครับพบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลสาวไทยบีมพิมพิชยากกรับที่ลงแข่งให้กับทางต้นสังกัดวองเดิร์ฟวอลเลย์บอลนะครับหรือเรียกว่า Nancy ก็ได้ แล้วก็เล่นในบ้านสามารถเก็บชัยชนะเหนือ Beziers ไปได้สามเซตรวดที่สำคัญครับบีมเป็น MVP ตั้งแต่นัดแรกเลยทีเดียวโอ้โหมงแรกนี่มาเร็วมาไวเลยทีเดียวทำไปทั้งหมดสิบเจ็ดแต้มครับเป็นการตบสิบหกแล้วก็บล็อกหนึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับเมื่อคืนผมก็ไม่ได้ดูเพราะว่ามันดึกนะครับก็ช่วงนี้ก็ต้องนอนเร็วเพราะว่าอายุมากแล้วหลายคนอาจจะได้ดูบ้างไม่ได้ดูบ้างก็น่าจะมีการไลฟ์ใน Facebook อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจริงๆมันเหมือนมีช่องทางสหพันธ์แต่ต้อง ทางสมาคมเขาแล้วก็แต่ว่าต้องสมัครหรือว่าไม่รู้ว่าเสียเสียเงินด้วยหรือไม่นะประมาณนี้ซึ่งก็ถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับฟอร์มของวอลเลย์บอลสาวไทยในยุโรปไม่ว่าจะเป็นออมสินที่ก็พาทีมชนะนะครับแล้วก็เป็นบีมที่พาทีมชนะแล้วก็ตัวเองก็ได้ MVP เช่นกัน แต่ว่าก็ไม่ถือว่าชนะง่ายๆนะครับเพราะแต่ละเซตก็สูสีเลย ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ถือว่าค่อนข้างเหนื่อยนะครับ นี่คือโฉมหน้าผู้ชนะครับ เสือดำแฟนวอลเลย์บอลเรียกว่าเสือดำนะครับแต่อาจจะทำสีชมพูให้เข้ากับสีเสื้อ แล้วก็จะเป็นโทนชมพูดำประมาณนี้ บีมก็แหมเรียกว่าทำได้ตามความต้องการของทางทีมเพราะว่า ก่อนหน้านี้เขาก็เคยทางฝรั่งเศสนะครับมีการเขียนข่าวไว้ว่าเป็นนักกีฬาที่มีความสามารถมากที่ไม่เคยเซ็นมาก่อนแหละ ซึ่งบีมก็สามารถทำได้ เรียกว่าสะใจกันไปเลยครับผม เราจะเห็นว่าบีมเนี่ยค่อนข้างก็คือไม่ใช่ค่อนข้างนะครับคือ firm มากๆนี่คือแขนที่แบบมีเส้นเลือดด้วย <laughs> เส้นเลือดเปล่งออกมาเลยแต่ว่าไม่ใช่แขนแบบผู้ชายนะครับเพราะถ้าแขนแบบผู้ชายนี่เอาลายของแขนเนี่ยมันจะดูมันจะดูแบบบวมเป็นก้อนๆอะไรประมาณนี้นี่ก็ยังดูเป็นผู้หญิงแต่แสดงให้เห็นนะครับว่าบีมเนี่ยก็มีวินัยแล้วก็ รักษาสภาพร่างกายได้ดี เรามาดูสถิติหลังเกมครับ อ่าก็ชนะไปตามนี้ครับสามเซตรวด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม โดยที่ บีมทำแต้มได้สูงสุดครับอีกคนหนึ่งที่ทำได้ดีก็ พาราซิก ไอจ้านะครับ ไอจ้าพาราซิก วอลลอฟิกครับ เพื่อนร่วมทีมที่มาจากเชเวลินก็ทำได้เจ็ดแต้ม เมดาลินโรบินสันครับสิบเอ็ดแต้มแล้วก็บีมพิวิชยากกลำ หมดเน้นๆครับสิบเจ็ดแต้ม เป็น break point สี่ครั้งนะครับ ก็รวมได้เสียทำเสียไปหกครั้งก็เหลือสิบเอ็ด เสิร์ฟครับเสียไปหนึ่ง ส่วนรับเสิร์ฟ รับเสิร์ฟไปเหมือนกัน รับไปหนึ่งลูกนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าเป็นการรับดีนะครับไม่ใช่รับเยี่ยม มีตบไปทั้งหมดสามสิบสามครั้งเสียไปหนึ่ง แล้วก็โดนบล็อกไปอีกสี่ ได้สิบหกแต้มคิดเป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บล็อกได้หนึ่งลูก นี่นะครับน้องบีม ก็ทำผลงานได้ดี รวมเป็นสิบเจ็ดแต้ม คู่ต่อสู้ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับมาดีเหมือนกัน จะมีเซียร่าดิเบล ทำไปสิบสี่คะแนน แต่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับไม่สูงมาก ตอนนี้ตารางคะแนนครับ ทีมนองซี่ก็อยู่อันดับห้า ทีมที่ก็จะมีหกทีมนะครับที่ชนะโดยได้สามเซตรวดเลย โดยที่ทาง จะเป็นคาเนตนะครับทำไป แต้มดีสุด แต้มได้ยี่สิบห้าแต้มเสียสี่สิบเจ็ด ก็เลยนำครับ ไล่ๆเรียงกันมา ขณะที่สถิติส่วนตัวครับบีมก็ขึ้นมาอันดับสามทำไปสิบเจ็ดคะแนน ทำแต้มสูงสุดนะครับ ส่วนคนนี้ครับ คามิลเฮนริกสันทำไปยี่สิบคะแนน ถ้านับที่การทำแต้มอย่างเดียวบีมก็อยู่อันดับ อันดับสองครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ